พระภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัตนะโมตสระภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัตนะโมตสระภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัตมหาอุปคุตโตจะมหาลาโูพุทโธลาพัง สัพเพชนาะพะหูชนาราชาปุริสรูอิทิโยมานังนโมโจูราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสะเทวะกังสพรมมะกังมนุษย์สานังสะัพพะลาพังพวันตุเม เอหิจิตติจิตังพันธนังอุปคุตโตจะมหาเถโรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระวิชยะนิระพยะเตชะปุณตาจะเทวตานัปปิมนุษยานันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะ อิมังกายะพันธน,นังอธิฐามิปะไอยิตสุตังอุปัสสิมหาอุปคุตโตจะมหาลาโภพุทโธลาพังสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริโสอิทิโยมานัง นะโมโจราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสะเทวกังสพรมมะกังมนุษย์สานังสะัพพะลาพังพะวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนังอุปคุตโตจะมหาเถโร พุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระวิชยะนิระพยะเตชะปุณณาจะเทวตานมปิมนุษยานันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะพันธน,นังอธิถามิปะอายิตสุตัง อุปัสสิมหาอุปคุตโตจะมหาลาโภพุทโธลาพังสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริสสอิทิโยมานังนะโมโจูราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะ สเทวะกังสพรมมะกังมนุษย์สานังสะัพพะลาพังพวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนังอุปคุตโตจะมหาเถโรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระวิชยะนิระพยะเตชะปุณตา จะเทวตานัาปิมนุษยานันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะพันธน,นังอธิธามิปะไอยิตสุตังอุปัสสิมหาอุปคุตโตจะมหาลาภูพุทโธลาพังสัพเพชนาะ พระหูชนาราชาปุริสูอิทิโยมานังนโมโจูราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสะเทวะกังสพรมมะกังมนุษยานังสะัพพะลาพังพะวันตุเมเอหิจิตติจิตตัง พันธนังอุปคุตโตจะมหาเถโรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระวิชยะนิระพยะเตชะปุณตาจะเทวตานมปิมนุษยานาันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะ พันธน,นังอธิฐามิปะไอยิตสุตังอุปัสสิมหาอุปคุตโตจะมหาลาโภพุทโธลาพังสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริสสอิทิโยมานังนะโมโจราเมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสัเทวกังสพรมมะกังมนุษย์สานังสะัพพะลาพังพะวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนังอุปคุตโตจะมหาเถรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระ วิชยะนิระพยะเตชะปุณตาจะเทวตานัปิมนุษยานันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะพันธน,นังอธิฐามิปะอยิตสุตังอุปัสสิมหาอุปคุตโต จะมหาลาโพพุทโธลาพังสัพเพชนาพระหูชนาะราชาปุริสสอิทิโยมานังนะโมโจราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสะเทวกังสพรมมะกัง มนุษย์สานังสัพพลาพังพวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนังอุปคุตโตจะมหาเถโรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระวิชยะนิระพยะเตชะปุณตาจะเทวตานมปิ มนุษย์สานาันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะพันธนังอธิถามิปะไอยิตสุตังอุปัสสิมหาอุปคุตโตจะมหาลาโภพุทโธลาพังสัพเพชนะพระหูชนะ ราชาปุริโสอิทิโยมานังนะโมโจูราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสะเทวะกังสพรมมะกังมนุษยานังสัพพลาพังพะวันตุเมเอหิจิตติจิตตัง พันธนังอุปคุตโตจะมหาเถโรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระวิชยะนิระพยะเตชะปุณตาจะเทวตานมปิมนุษยานาันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะ พันธน,นังอธิฐามิปะไอยิตสุตังอุปัสสิมหาอุปคุตโตจะมหาลาโภพุทโธลาพังสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริสสอิทิโยมานังนะโมโจราเมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสะเทวกังสพรมมะกังมนุษย์สานังสะัพพะลาพังพะวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนังอุปคุตโตจะมหาเถโรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระ วิชยะนิระพยะเตชะปุณณาจะเทวตานมปิมนุษสานันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะพันธน,นังอธิถามิปะไอยิตสุตังอุปัสสิมหาอุปคุตโต จะมหาลาโูพุทโธลาพังสัพเพชนาพระหูชนาะราชาปุริสสอิทิโยมานังนะโมโจราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสะเทวกังสพรมมะกัง มนุษย์สานังสัพพลาพังพวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนังอุปคุตโตจะมหาเถโรพุทธสาวกะอานุภาเวนะมาระวิชยะนิระพยะเตชะปุณตาจะเทวตานมปิ มนุษย์สานันปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะพันธน,นังอธิถามิปะอายิตสุตังอุปัสสี